ครับ ตัวนี้กล่องแดงนะครับ กล่องแดงกับล้อ เดี๋ยวดูโวลต์ก่อนนะครับ โวลต์ ตรงนี้โวลต์นี่นะครับ หกสิบโวลต์สามพันวัตต์นะครับ เร็วๆแรงๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ ฝากกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ นี่นะครับ ต่อแบบนี้ได้เลยนะครับ ไฟเข้าสอง สองเส้นนะครับ B บวกสีแดงนี่นะครับ B ลบสีดำนะครับ ที่กล่องนี้นะครับ แล้วก็สายก็จะบอกนะครับ เหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ชุด hall sensor ก็ตามนี้เลยนะครับนี่นะครับ วิธีต่อยังไงก็นี่เลยนะครับ นี่ โอเค ต่อแค่นี้ก็หมุนแล้วนะครับ ต่อไม่ยากนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อง่ายๆนะครับ กล่องแดงกับล้อ หกสิบโวลต์สามพันวัตต์นะครับ ตัวนี้ลองอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นไฟชาร์จนะครับ ที่เกินมานะครับ ก็กำลังชาร์จแบต ห้าแอมป์นะครับ สี่ลูกนะครับ แบตก้อนนะครับ โอ้แรงแบบนี้บิดไม่สุดนะครับ นี่แค่นี้เอง นี่นะครับ แรงมาก เดี๋ยวจะปิดก่อน นี่นะครับ ถ้าบิดสุดมันจะไปนี่เลย บิดแค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ อ่า สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กล่องแดงต่อยังไง มีคำถามไว้นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับ